รับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จะเป็นแบบไหนดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง byaonchannel นะครับ รับซื้อเหรียญและก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ทั้งแบบเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ว่าแบบไหนรับซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบนะครับ หรือว่าไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญอะไรต่างๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูเหรียญกันนะ เดี๋ยวผมขอบอกช่องทางการติดต่อของผมก่อนแล้วกันนะครับ ก็อยู่บนหน้าจอเลยนะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ เป็น คิว อาร์ Code นะครับ ถ้าเกิดใครแบบแอดไลน์ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ที่ผมให้เนี่ย ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ รับเช่าทั้งพระเครื่องนะครับ รับซื้อเหรียญเหรียญเก่านะครับ แล้วก็เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยตามออเดอร์นะครับ แล้วก็มีแบงก์เก่าด้วยนะ แล้วก็เหมาพระบ้านอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอย่างเงี้ยที่อยากจะขายก็ลองส่งรูปมาหรือโทรมาคุยได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่เรื่องเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลังอย่างนี้นะ นะครับ ปี สองห้าสามเก้า เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ จะแบบปกตินะครับ กับแบบเหรียญกาญจนาภิเษกนะ เหรียญแบบนี้คือเหรียญแบบปกตินะครับ แต่นะครับ แต่ที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับ มันเป็นไม่ใช่เป็นเหรียญแบบธรรมดาทั่วไปนะ นะครับ มันจะต้องเป็นเหรียญแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือลักษณะที่มีรอยแตกนะครับ รอยแตกอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ที่ผมจะรับซื้อนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือเหรียญที่เป็นลักษณะที่มีเนื้อเกินอย่างนี้นะครับ เนื้อเกินแบบเนี้ยนะครับ มีหลายเหรียญนะ มีคนพบเจอได้เยอะนะครับ มีคนพบเจอได้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเหรียญเดียวนะ ที่เป็นบล็อกแตกตรงนี้นะครับ ที่เป็นบล็อกแตกตรงนี้นะย้ำนะครับ ต้องเป็นบล็อกแตกนะครับ แล้วก็มีเนื้อเกินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต้องแตกให้ชัดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเหรียญแบบที่เป็นปีสามเก้าเหมือนกัน แต่มันจะมีแตกเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเงี้ยแตกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ไม่มีเนื้อเกินอย่างเงี้ย มันมีนะครับ มันมีเยอะนะครับ ที่ผมรับซื้อเนี่ยต้องมีเนื้อเกินแบบนี้เท่านั้นนะครับ แบบนี้เท่านั้นนะ เหรียญพวกนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ตามออเดอร์นะครับ นี่อย่างเงี้ย มันเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ ที่ผมรับซื้อวันนี้ก็คือมีลูกค้าให้หานะครับ ผมก็มาประกาศรับซื้อนะ เพราะว่าเหรียญตัวเนี้ยนะครับ ผมประกาศรับซื้อบ่อยนะครับ ประกาศรับซื้อบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดมีลูกค้าต้องการ ผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ แต่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคย มีอยู่แล้วนะครับหรือมีเก็บสะสมได้เนี่ยตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยก็ส่งมาขายได้นะครับตอนนี้รับอยู่นะนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับแบบนี้เท่านั้นนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับที่มีเนื้อแตกอย่างนี้เท่านั้นนะ นะครับถ้าเป็นแบบปกติยังไม่รับนะครับแบบปกติยังไม่รับนะครับย้ำไว้เลยว่ายังไม่รับจะรับแบบนี้เท่านั้นนะครับรับแบบนี้เท่านั้นส่วนราคานะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าสิบบาทนะครับนี่ ขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยนะครับขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยนะ นะครับราคาจะขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยนะครับว่า ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องดูที่สภาพนะครับ เพราะว่ามันมีหลายสภาพนะนะครับนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับสองห้าสามเก้านะครับด้านหลังอย่างนี้นะ นี่แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับที่มีบล็อกแตกเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะ โอเคเดี๋ยวเรามาไปที่เหรียญต่อไปแล้วกันนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่ผมรับซื้อแบบง่ายๆบ้างนะครับ เหรียญเนื้อทองเหลืองที่รับซื้อแบบง่ายๆแล้วกันนะครับหาง่ายที่สุดละสำหรับเหรียญที่รับซื้อตอนเนี้ย นะครับนี่ เป็นเหรียญเก่านะเหรียญรุ่นเก่านะครับก็เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับก็คือปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงอะไรทั้งนั้นนะครับพระเศียรปกติเลยนะครับแบบนี้เลยที่รับนะสองห้าสามศูนย์ นะครับนี่ ถ้าตรงพศปุ๊บรับเลยนะครับรับเลยนะขอเป็นสภาพที่โอเคนะครับขอเป็นสภาพที่โอเคนะ รับนะครับตั้งราคาอยู่ที่ประมาณนะครับตั้งแต่เหรียญละยี่สิบนะครับขึ้นไปนะครับแล้วแต่ที่สภาพความสวยนะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็สภาพแพงกว่านี้นะครับอันนี้ผมบอกราคาให้คร่าวๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าบอกราคาเวอร์ไปก็ เดี๋ยวก็หาว่าหลอกลวงอีกนะครับรับซื้อราคาแบบนี้นะครับรับซื้อราคาแบบราคาที่รับได้จริงๆนะครับก็เลยบอกอย่างนี้นะนะครับใครจะหาว่าผมรับซื้อ ทำไมไม่รับซื้อเท่าคนนู้นคนนี้นะครับคนนู้นรับสูงกว่าเราเจอที่ไหนขายที่มันแพงกว่ารับซื้อแพงกว่าเราก็ไปส่งไปขายเขานะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดมากถ้าเราผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับถ้าเจอคนไหนขายแพงกว่าให้รับซื้อแพงกว่าผมอะไรเงี้ยเพื่อนๆส่งไปขายเขาได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องขายผมนะครับอันนี้แบบพูดแบบตรงๆเลยนะนะครับแต่เราต้องดูนะว่าเขารับซื้อจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะนะครับอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะนะครับนี่เหรียญที่ผมรับนี่นะครับง่ายๆเลยปีสองห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็มีปีสี่สองสี่สี่นะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับสี่สองสี่สี่ก็รับนะครับแต่มันหายากนะครับเอาแบบสามสิบเนี่ยหาง่ายๆแล้วก็มีปีห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญที่จะรับซื้อเนี่ยปีสามสิบนะครับฟังนะครับมีปีสามสิบ สี่สอง สี่สี่ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับย้ำว่าต้องเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงไม่รับเลยนะครับไม่รับเลยนะ นะครับอันนี้แบบชัดเจนเลยนะครับส่วนราคาพวกเหรียญพศต่างๆค่อยมาค่อยมาคุยกันอีกแล้วกันนะครับเพราะราคามีขึ้นมีลงนะแต่ถ้าเป็นพวกเหรียญทองแดงแบบนี้นะครับทุกปีพศ นะครับตอนนี้ผมไม่รับเลยนะครับ ไม่รับเลยนะถ้าเป็นปีพศอะไรแล้วแต่เนี่ยไม่รับเลยถ้าเป็นเนื้อทองแดงแบบเนี้ยนะครับไม่รับเลยไม่ว่าจะเป็นรอสิบนะครับหรือรอเก้า นะครับรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่สิบเนี่ยผมไม่ได้รับซื้อนะถ้าเป็นทองแดงนะครับย้ำนะครับถ้าเป็นทองแดงนะนอกเสียจากนอกนอกเสียจากว่านะครับเป็นทองแดงแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูละกัน นี่ เป็นทองแดงแบบนี้นะครับ ให้ดู นี่ถ้าเป็นรอสิบนะครับถ้าเป็นรัชกาลที่สิบนะนี่ ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่พระเศียรเอียงแบบนี้นะครับถึงจะรับนะ ถึงจะรับนะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเอียงพอได้เห็นไหมเอียงเล็กๆน้อยๆนะครับจะพบเจอได้เยอะนะครับสำหรับเหรียญที่เอียงเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเหรียญรัชกาลที่สิบเพราะว่าผลิตเยอะมากนะครับผลิตเยอะจริงๆนะครับ นี่ นะครับจะมีเอียงเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับราคาไม่ได้สูงนะถ้าแบบสภาพแบบ ยู เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ที่เหรียญละร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะ นะครับไม่ได้สูงราคาไม่ได้สูงนะครับราคาไม่ได้สูงแต่ถ้าถ้าสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยก็ราคาก็จะถูกลงกว่านั้นนะนะครับอันนี้ที่ผมมาบอกราคาเนี่ยบอกคร่าวๆนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยชอบหาว่าซื้อแล้วมันไม่บอกราคานะฮะอันนี้บอกไปเลยนะราคาแบบนี้เลย นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เอียงเล็กๆน้อยๆหรือเอียงเยอะๆก็ได้นะครับเอียงเยอะๆผมก็รับนะครับถ้าคุณมีนะ นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกันแต่อันนี้เป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะอันนี้อันนี้อันนี้เกือบตรงอันนี้เอียงแบบเยอะเลยนะครับอันนี้เอียงเยอะหน่อย นะครับแบบนี้ก็รับนะแบบนี้ก็รับนะถ้าเป็นเหรียญ Error Coin นะครับหลักเกณฑ์ในการดูเหรียญพวกนี้นะครับเราต้องส่องตรงนี้นะ ส่องขอบเหรียญนะครับว่ามีรอยประกบกันหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีมันมีพวกที่แบบปลอมแปลงเหรียญนะเอาเหรียญมาประกบกันนะครับแล้วก็ทำให้หัวกับก้อยมันตรงกันอะไรเงี้ยทำให้เป็นพระเศียรตรงอะไรเงี้ยนะครับต้องดูให้ดีๆนะครับต้องดูให้ดีๆนะ นะครับเพราะว่ามีเจอนะครับมีเจอนะที่เอาเหรียญมาสองเหรียญมาเจียออกนะครับแล้วก็แล้วก็มาประกบกันนะครับต้องระวังนะเราต้องดูมันต้องเป็นเหรียญที่แบบเป็นเหรียญเนื้อเดียวกันจริงๆนะครับนี่นะครับแบบนี้นะถึงรับนะครับถึงรับนะ นะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับแบบเนี้ยนะนี่ นะครับอันนี้แบบเศียรเกือบตรงนะนี่นะครับดูอย่างนี้ นะครับเห็นไหมเกือบตรงอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่ เนี่ยนะครับที่รับนะที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังถ้าเป็นเหรียญพวกสลึงนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์เนื้อทองแดงผมจะรับแต่เหรียญที่เป็นพระเศียรเอียงกับพระเศียรตรงพระเศียรขวางแบบนี้เท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับถ้าเป็นแบบที่ตรงดูตรงพศหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมไม่รับเลยนะครับ เพราะว่าผลิตเยอะนะเหรียญเนื้อทองแดงผลิตเยอะแล้วก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ในวงการหรือในตลาดเนี่ยที่เขาเล่นหากันนะนะครับ อันนี้เคลียร์ให้ชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายคนส่งมาถามผมเหรียญทองแดงรับอะไรบ้างนะครับ บางคนบอกว่ามีทุกพศเลยนะครับ ถ้ามันมีทุกพศจริงๆเนี่ยถ้าทุกคนมีทุกพศจริงเนี่ยมันแสดงว่ามันหาง่ายใช่ไหมครับ ถูกไหมถ้าเหรียญไหนที่มันหายากๆเออ เราจะไม่ค่อยมีกันนะครับ อันนี้แบบ ก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับ เราต้องศึกษาให้ดีๆนะ ศึกษาแบบข้อมูลจริงๆนะครับ ว่าเหรียญไหนที่เขาเล่นกันหรือไม่เล่นกันนะนะครับ ส่วนใหญ่ช่องผมเนี่ยก็จะหาเหรียญที่แบบง่ายๆนะครับ ชาวบ้านพอหาได้นะครับ ไม่ได้เอาเหรียญในตำนานมานะครับ เพราะว่าเหรียญในตำนานบางทีมันมีแค่ร้อยเหรียญอะไรเงี้ย บางทีชาวบ้านหาไม่ได้หรอกครับ ดูก็ได้แค่ดูแบบดูไปก็ได้แค่ความรู้เพิ่มนะครับ แต่เรามีไม่มีโอกาสได้เหรียญพวกนั้นมานะครับ น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ บางเหรียญราคาเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย บางคนมันหาไม่ได้หรอกครับ เพราะมันอยู่ในมือนักสะสม ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในมือนักสะสมทั้งนั้นนะครับ ถ้าชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็ลองหาเหรียญที่เป็นแบบเหรียญรองๆลงมานะครับ แบบช่องผมเนี่ยนะครับ หาได้แน่นะครับ หาได้แน่ ถ้าเราแบบเจอนะ ถ้าเราแบบสังเกตดูนะครับ เหรียญพวกนี้เราหาได้แน่นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนะ เหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต้องเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ นี่เหรียญแบบเก่านะครับ ที่เป็นหลังแบบนี้นะนะครับ สองห้าสามเก้า และไม่ใช่แบบธรรมดา ต้องเป็นแบบที่เป็นบล็อกแตกอย่างนี้เท่านั้นนะ ผมถึงจะรับนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะ สองห้าสามเก้า บล็อกแตกเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าบล็อกแตกเท่านั้นนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณเหรียญละห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลดหลั่นลงไปตามสภาพ ขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รับซื้อตามออเดอร์นะครับ รับซื้อตามออเดอร์นะนะครับ รับซื้อจำนวนจำกัดละกันนะครับ อันนี้นะนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อยู่บนหน้าจออยู่แล้วนะครับ ถ้ามีเหรียญหรือมีพระเครื่องนะครับ อยากจะขาย หรืออยากจะสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ถ้าผมดูแล้วแบบผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบส่งไลน์มาแล้วแบบผมตอบช้าไปก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าคนวันหนึ่งคนส่งไลน์มาเยอะมากนะครับ จะให้ผมนั่งแบบตอบได้แบบรวดเร็วทันใจของเพื่อนๆเลยบางทีมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะ ผมก็ต้องแบบทำหน้าที่อื่นด้วยนะนะครับ อันนี้แบบอธิบายให้เข้าใจ เพราะว่ามีในไลน์เนี่ยก็มีคนแบบว่าหาว่าผมหลอกลวงบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ ผมไม่หลอกลวงหรอกนะครับ ถ้าคนหลอกลวงเขาต้องเอาตังค์คุณนะครับ ผมไม่เคยไปเรียกร้องเอาตังค์ที่ใครนะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจกันตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ